ตอนนี้มีคนไปร้องที่สาลรัฐธรรมนูญหาว่าพฤติกรรมทั้งหมดของขบวนประชาชนรอบนี้เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไปร้องที่สาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้รับคำร้องไว้ว่าไอ้ที่เรามาชุมนุมเนี่ยเป็นการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ขออนุญาตฝากข้อความไปถึงสารรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพคำพิพากษาของท่านที่กำลังจะเกิดมันผูกพันทุกองค์กรผูกพันพี่น้องประชาชนทุกคนถ้าท่านตัดสินว่าสิ่งที่เราทำเป็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าท่านตัดสินว่าสิ่งที่เราทำ มันเป็นการล้มล้างมันก็จะเป็นอย่างนั้นจัดนกันปากกาอยู่ที่ท่านท่านจะเขียนอนาคตบ้านเมืองไปทางไหนท่านเลือกเอาปากกาอยู่ที่ท่าน